สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเล่าถึงประวัติของนัมจูฮยอก นายแบบและนักแสดงชื่อดังจากเกาหลีใต้ นัมจูเกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1994 เขาเกิดที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ นัมจูมีส่วนสูง 187 เซนติเมตร ตอนเด็กๆนัมจูเป็นคนตัวเล็ก และทำให้เขาหันมาเล่นกีฬาบาสเกตบอลเพื่อเพิ่มความสูงให้กับตัวเองตั้งแต่ชั้นป.6 พอตอนม.ต้นก็ทำให้เขาสูงเพิ่มขึ้น เลยทำให้กีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาโปรดที่เขาชื่นชอบเลยค่ะ แต่ก็มีเหตุที่ทำให้นัมจูต้องผ่าตัดและเลิกเล่นบาสเกตบอลไปนะคะ นัมจูเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนายแบบ โดยเริ่มมีผลงานตั้งแต่ปี 2013 และในปี 2014 เขาก็ได้เซ็นสัญญากับ YG Entertainment แต่ปัจจุบันนัมจูได้ย้ายค่ายจาก YG Entertainment ไปค่าย Management Soap แล้วนะคะ ด้านผลงานการแสดงของนัมจูฮยอกมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปัจจุบัน โดยมีผลงานละครซีรีส์โทรทัศน์ปี 2014 เรื่อง The Idol Mermaid ปี 2015 Who Are You School 2015 และ Glamorous Temptation ปี 2016 Cheese in the Trap ข้ามมิติลิขิตสวรรค์ Weightlifting Fairy Kim Bok Joo ปี 2017 The Bridge of Habaek ปี 2019 Dazzling ปี 2020 School Nurse อาอุนยัง และเรื่อง Start Up ที่กำลังโด่งดังอยู่ในเวลานี้นะคะ ด้านผลงานภาพยนตร์ ปี 2018 เรื่อง The Great Better ปี 2020 Josie และเรื่อง Remember และยังมีผลงานทางรายการโทรทัศน์หลายรายการเลย นอกจากนี้ยังแสดงมิวสิกวิดีโอ ปี 2014 เพลง 200% เพลง Give Love ปี 2015 เพลง Chocolate ปี 2018 เพลง When It Snows และเขาก็ยังเป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลจากการแสดงหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ นัมจูเป็นนักแสดงที่มีนิสัยน่ารัก สดใส จริงใจ อาหารโปรดของนัมจูก็คือไก่นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบกินไก่มากๆเลยค่ะ ส่วนผลไม้ที่นัมจูชอบกินก็คือสตรอเบอรี่ องุ่น และแอปเปิลค่ะ นัมจูฮยอกถือว่าเป็นนักแสดงที่เป็นขวัญใจของผู้ชมมากๆนะคะ เขามีผู้ติดตามใน Instagram ถึง 12 ล้านคนในขณะนี้นะคะ โดยที่ตัวเขาไม่ได้ติดตามใครเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวบางส่วนของชีวิตนัมจูฮยอก พระเอก Start Up ที่กำลังโด่งดังในเวลานี้เลยค่ะ
เป็นกำลังใจ
ให้กับนัมจูฮยอกในเรื่องของผลงานการแสดงและการใช้ชีวิตในทุกๆด้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ